เคี่ยวพริกออกพี่น้อง ถ้าเคี่ยวออกคนนี้ก็ยังมีอยู่ เข้าปากได้บ่พวกเจ้าบ่ เข้าได้บ่จ้ะ แบบยัง ปิ้งใส่แล้วใส่หลายมันเผ็ดพี่น้อง ใส่หมกไห่บดดี บ่เผ็ด แบบ ผักหวาน หวานหวาน บ่าย 2 โมงแล้ว เอากลางออกพี่น้องมีกลางหน่อยๆพวกเจ้ากินปลาทูเบิ่งกลางดีๆเด้อ มันติดคอพวกเจ้าอยู่ แล่นไปหาหมอบ่ทันเด้ ว่าเรื่องติดคอ เขาว่าพวกเจ้าฟังยัง สมัยก่อนเนาะพ่อกับแม่เว้าให้ฟัง มีผู้เฒ่าคนหนึ่ง กินน้ำแข็งไปลงแขกเขาไปลงเกี่ยวเขาไหมจ้า บัดนี้มันร้อนเนาะมันร้อน ก็เลยกินน้ำแข็ง มาถอนหายใจฟึดฟัดฟึดฟัด อันไปลงแขกเขากินน้ำแข็ง น้ำแข็งติดคอพี่น้อง น้ำแข็งติดคอหายใจบ่ออกพากันไปหาหมอ อันอีพ่อว่าให้ฟังว่าเรื่องจริงว่าซั่นว่ะอันพากันไปหาหมอ พอไปฮอดหมอน้ำแข็งละลายไว้แล้วพี่น้อง งึดหลาย งึดหลาย แล้วมีอีกอันนึง เด้ บัดนี้ก็แม่นก้างนี่ติดคอบ่ละลายเด้พี่น้อง ติดแล้วติดเลยเด้พี่น้องเอาออกยากเด้อสิบอกให้ เพิ่นว่าให้คนเอาคนที่เกิด เวลาเกิดย่างออกไม่เอาขาออกเอามาตีนมาเคลียร์คอมาจ้ะเห็นบ่หรือเอาแมวอะไรมาข่วนคอมันจะได้ลงแม่นบ่ล่ะสมัยก่อนเนาะแต่สมัยนี้ก็บ่ฮู้กัน บัดนี้มีอีกอันเรื่องนึง ผู้เฒ่าไปตลาดไปพี่น้อง อยู่แถวบ้านนอกเฮามันมีไอติมเนาะ บัดนี้ไปซื้อไอติมมาให้หลานบัดนี้ซื้อจากตลาดพุ่นน่ะจากตลาดเมืองพ้นน่ะมาบ้านกลางเลียงน่ะ ซื้อไอติมมาฝากหลานว่าซั่นว่า พอกลับมาจากบ้านมันละลายเดี๋ยวทำไมพี่น้องงึดหลายสิแช่ตู้เย็นก็บ่ได้แช่เพราะหยังบ่มีตู้เย็นแช่เอ้ยงึดหลายผู้เฒ่าสมัยก่อน โอ้ย ว่าแล้วก็เข้าปากซะเถอะ ไม่เอา ไม่เอาไม่เอาก็หมดแล้วเหรอ น้อยเดียว พ่อกับลูกมันว่าอย่างกัน ให้พี่น้องกินเหมือนมันเสียงหมด จะใส่มันเหลียกินหยังก็ได้กินสร้างกับบ่เหลียกินเสียกับบ่อิ่ม กินไปโลดพี่น้องเอ้ย เฮ็ดจังไดเนาะบัดนี้บ่มีผักพอขี้คร้านลงไปผักในตู้เย็นมีหลายอยู่พอขี้คร้านเอ้า กินมันเสียเนาะพี่น้องเนาะ ตักน้ำจิ้มแซ่บน้ำจิ้มมันแซ่บพี่น้อง มันหอม หอมมันไหม แซ่บ แซ่บแท้ กินให้มันหมดพี่น้องแต่พริก อยู่4ตอน พริกมันบ่กินบ่ได้มันเผ็ด กินให้หมดเห็นบ่น่ะเกี่ยงมาลอยเลยจะพริก เอาปลาทูใส่ไปนี่ เอานี่ใส่ไปนี่ สิไปเอาผักมันพอกระเทิน ครับ หางปลาทู กินคักเนาะพี่น้องเนาะ เป็นตาเพิ่นได้ดอกกินคักโพด เพิ่นว่ากินปานบ่เคยพบเคยพ้อ เป็นตาเพิ่นได้เลยเนาะทางเพิ่นถอดความสุขของเพิ่นให้เพิ่นด่าโลดบ่ขี้คร้านด่า เดี๋ยวเน็ตเบิดเดี๋ยวเน็ตเพิ่นหมดหรือแบตเตอรี่เพิ่นหมดเพิ่นก็เซาด่าเขาดอก บ่ บ่ก็แซ่บอย่างเดียวเดี๋ยวก็บ่สนเด้อบ่ จ้ะ
Do you know what a SD or SDHC card is?
จดหมายพร้อมจดหมายให้หลากเบิ่ง ทั้งโรงพยาบาลทั้งอนามัย เพิ่นเขียนมาบอกว่าที่หลาไปฉีดวัคซีนไหมจ้ะ ครบมาแล้วครบมาแล้ว
No, this is for a black box you put in the car so that the car knows everything that happens. So if you have, say if you have an accident, right, and the police say what happened, you can show them because it's on TV.
บ่ แซ่บพี่น้อง สุดยอด
$50. Only $50.
Under the windscreen.
ไปก่อนก็สิเป็น ฟังพ่อกับลูกเพิ่นเว้ากันอีหยัง เว้ากันเรื่องอิหยังบุฟอกทงฟอกเทลนำหลายเรื่อง เขาสิไปแจมนำเพิ่นไปกวนหมู่เพิ่นก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าฮักสุขุสุคนเด้อจ้าเด้อ ร่ำๆรวยๆร่างกายแข็งแรงสมบูรณ์ ให้เป็นคนผู้ฮู้ให้เป็นได้สู้ผู้งามให้ผู้จบผู้งามคือจั่งข่อยนี่เด้อจ้าเด้อ เห็นเป็นคนที่จิตใจดีจิตใจผ่องใสหน้าตาอิ่มเอิบยิ้มแย้มมีแต่ความสุขความเจริญร่ำๆรวยๆเด้อจ้าเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าหวัดดีจ้า